อ่ะหนูก่อนเหรอ
เรากันก็ได้ สวัสดีค่ะ ขนมโก๋ ภคิณฑรา วันยาวนะคะ หมายเลข 14 ค่ะ
สวัสดีค่ะ MTU 17 แพตตี้พีชยายืนยงค่ะ
หลังจากที่ประกาศเข้ารอบแล้วตอนนี้มีความรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าก็เตรียมตัวมาในระดับหนึ่งค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็ส่งแรงเชียร์ส่งกำลังใจให้เยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นแล้วค่ะ
เช่นกันค่ะ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ แล้วก็หลายๆ คนคงภาคภูมิใจค่ะที่ติดตามทางโซเชียลนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
แล้วเราอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
ขอบคุณเว็บไซต์คือคนที่คอย support คนที่คอยให้กำลังใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบพิมพ์ให้กำลังใจหรือแชร์ หรือจะในเรื่องของเงิน support ในค่าแต่งหน้า แล้วก็ในค่าเช่าชุดต่างๆแพตตี้ก็อยากจะขอบคุณพวกท่านเหล่านี้นะคะ ที่ support แพตตี้เสมอมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับตัวขนมโก๋เองก็ต้องขอบคุณตัวเอง ขอบคุณแฟนนะคะ แล้วก็ขอบคุณ S48 Clinic แล้วก็ขอบคุณพี่คริสสไตลิสต์นะคะ ที่ช่วยดีไซน์ให้มาในทุกวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวช่างหน้าช่างผม แล้วก็เดี๋ยวสปอนเซอร์ตามเข้ามาเรื่อยๆค่ะ จัดไปค่ะ
เดี๋ยว ให้ฝากช่องทางการติดตามของตัวเองหน่อย
ค่ะแพตตี้นะคะ IG หยินโยคะ with แพตตี้ค่ะ ส่วน Facebook นะคะแพตตี้แนตตี้ค่ะ
ค่ะสำหรับขนมโก๋นะคะ ko_phakhintha ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะ IG TikTok แล้วก็ Facebook ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายหน่อยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ